ดาวส่องประกายความเป็นอยู่ของคุณในวันนี้ 27 ตุลาคม 68 ดาวส่องประกาย ดวงวันนี้ พรหมญาณพยากรณ์และคำแนะนำสำหรับการเดินทางชีวิต วันนี้มีความหมายและคำแนะนำสำหรับแต่ละวันในเดือน 10 ที่เกิดขึ้นมา พร้อมที่ TOJO NEWS จะนำเสนอความเป็นอยู่และคำแนะนำสำหรับคุณในวันนี้ วันอาทิตย์ การหมุนเวียนสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นจริงอาจเป็นการหลอกหลุด คนที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะมีการหมุนเวียนสิ่งที่คิดว่าเป็นจริง แต่ควรระมัดระวังก่อนเลี่ยงการหลอกหลุดหรือการขาดสายตา วันจันทร์ ความใจดีอาจทำให้คุณเดือดร้อน คนที่เกิดวันจันทร์ควรระมัดระวังการช่วยเหลือผู้อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นเพื่อนใจหรือให้ความช่วยเหลือ วันอังคาร ความคิดอย่างรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญ คนที่เกิดวันอังคารอาจจะพบกับปัญหาที่ซุกซ่อนควรใช้ความคิดอย่างรอบคอบในการแก้ไขปัญหา วันพุธ โอกาสหารายได้จากวิชาชีพ คนที่เกิดวันพุธมีโอกาสหารายได้จากการทำงานหรือวิชาชีพ วันพฤหัสบดี โอกาสใช้เงินต่อเงินและบริวารช่วยเหลือ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีมีโอกาสใช้เงินต่อเงินและได้รับบริวารช่วยเหลือในด้านต่างๆ วันศุกร์ โอกาสเดินทางไกลและโชคจากการเดินทาง คนที่เกิดวันศุกร์